จนเพลินขอเชิญคุณให้ไปร่วมบุญบวชลูกบวชหลาน
สวัสดีครับพาลองทำ Channel นะครับ วันนี้ ช่วงเช้าๆนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้อยู่กำแพงเพชรก็มีโอกาสนะครับมา จะไปร่วมงานบวชนะครับของน้องชายนะครับ ลูกพี่ลูกน้องนะครับ ก็ประเพณีงานบวชในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็จะมี ผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็อสม.อาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านนะครับ มาคอยดูแลควบคุม นะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ก็ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แตกต่างออกไปก็คือในงานบวชเนี่ย จะไม่มีงานมหรสพไม่มีงานแห่นะครับ ก็จะเป็นงานพิธีการล้วนๆเลยนะครับ ช่วงเช้านี้นะครับก็จะไปร่วมงานนะครับ ก็จะมีประมาณ9 โมงเช้าจะโกนผมนาค แล้วก็ 10 โมง ก็จะเป็น ทำขวัญนาคนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็จะ ไปเข้าโบสถ์นะครับทำพิธีที่วัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวสักพักก็จะออกละออกไปงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม
กล่อมจนเพลินขอเชิญคุณให้ไปร่วมบุญบวชลูกบวชหลาน ไออุ่นกล่อมจนเพลินขอเชิญคุณให้ไปร่วมบุญบวชลูกบวชหลาน
ครับผมก็ มาร่วมงานแล้วนะครับ ก็มี ขั้นตอนในการปฏิบัติเพื่อรักษา ป้องกันการแพร่เชื้อของโควิดนะครับ ในงานพิธีอุปสมบทนะครับ พิธีงานบวชนะครับ ที่ผมมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็จะมีด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับ เช็คประวัตินะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าร่วมงานนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วจะอธิบายให้ฟังนะครับ